ก็ขอสวัสดีปีใหม่เพจอีจันนะครับ ก็ปีหน้านี้ก็เพจอีจันก็เข้าสู่ปีที่ห้าแล้วนะครับ ก็ขอให้เพจอีจันและก็ทีมงานทุกๆคนมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ขอให้เพจได้รับความนิยมยิ่งๆขึ้นไป ผลิตคอนเทนต์ดีๆนำเสนอข่าวดีๆแบบนี้อยู่คู่กับสังคมไทยตลอดไปนะครับ มีความสุขมากๆครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
ปีใหม่นี้ขอให้เพจอีจันและทีมงานมีความสุขมากๆนะคะ ขอให้มีผู้ติดตามเพจอีจันมากขึ้นเรื่อยๆ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอให้เพจอีจันมีความสุขนะคะ กด subscribe เยอะๆ ติดตามกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ อีจันครบรอบสี่ปีแล้ว ขอให้อีจันทำข่าวดีๆออกมาให้พวกเราทุกคนได้ชมกันขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ขอให้พวกเราทุกคนที่เป็นหนึ่งในผู้ติดตามอีจันอยู่จำนวนสิบล้านคน ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ครบรอบ สี่ ปีกับอีจันนะครับผม ขอแสดงความยินดีกับเพจอีจันด้วยนะ ที่ผู้ติดตามครบ สิบ ล้านคนแล้วนะครับผม ขอให้อีจันประสบความสำเร็จ ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ และสุดท้ายนี้สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่กับเพจอีจันนะครับผมฉลองครบรอบ สี่ ปีผู้ติดตาม สิบ ล้านคนนะครับ ผมอยากให้เพจอีจันเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนไปนานๆนะครับ แล้วก็ขอให้ทีมงานที่อยู่เบื้องหลังของข่าวทั้งหมดนะครับ สุขภาพแข็งแรงปีใหม่นี้นะครับ แล้วก็ระวังโควิดด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมสุเมธสิงห์พันธ์ครับ ผมขอขอบคุณ ผู้ที่มีอุปการะคุณทุกท่านที่ช่วยเหลือผมมา ขอให้ปีใหม่นี้จงมีแต่ความสุขความเจริญ ไม่เจ็บไม่จน ขอให้อย่าให้มีภัยมาภัยผ่าน จงมีแต่ความสุข คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนามุ่งมั่น คิดให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง ผมขอบคุณมากๆเลยครับ